นี้ผมก็จะมาสอนไขปริศนาด่านสำหรับผู้เล่นปีนี้ มีคนใช้บั๊กด้วย โอ้โห ผมปลดล็อกด่านหนึ่งแล้วนะครับ มันคือด่านของขวัญ ห้ามชนแม้แต่นิดเดียว ถ้าชนนี่ตายเลย ปุ๊บ โอ๊ย โอ๊ย ผมขอเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยว อุ๊บ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสชื่อ เราไป เอ้ย ฮึบ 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 เราจะไปแบบค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ชนของ ถ้าจะชนเนี่ยเราก็หยุดนะครับ พวกเรือสูงๆอ่ะ มันชนของอ่ะ แบบปล่อยไปอ่ะ มันจะไม่ล้มนะครับ แต่เมื่อเคลื่อนที่เนี่ย มันก็จะล้มนะครับ ลองไปทำดูนะ ผมพูดจริง เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เรือผม เรือผม เรือมันด่าอะไรเนี่ย โอ้โห เรือผม เรามาอะไรเนี่ย เรามาตายหรือเรา มาหาด่านนี้กันเนี่ย เฮ้ย ผมลืมบอกไปเรือตรงนี้เป็นบล็อกทองนะครับ เฮ้ย ชึบ โอเค เก้าอี้ยังอยู่นะครับ ถ้าเก้าอี้อยู่เนี่ยเราก็รอดนะครับ แต่ถ้าไม่อยู่ไม่เหลือเลย ฮึบ ไปด่านต่อไปมันเป็นด่านอะไรกัน ต้องมาดูกันนะครับ ถ้าใครปลดล็อกแล้วน่าจะรู้นะครับ เป็นด่านเฮ้ย เฮ้ยเป็นด่าน หยิบจับน้องหมี เป็นด่านนะครับเป็นด่านอะไรสักอย่าง ฮึบ อึ๊บ เฮ้ยโอเคเรียบร้อย เรือคว่ำจนได้และผมก็ยังรอด
ตำหนิซาบีน่าพร้อมทั้งที่เธอสาบานว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงอีก
ฮึบขอแป๊บนึงถ่ายรูปดิ โอเคเราผ่านอยู่เราได้อยู่นะครับ แต่ตุ๊กตาตรงนี้มัน เอ้ยจะตกแล้ว เขาเป็นด่านต่อไป มาเดี๋ยวเรา เฮ้ยตกเรือตกเรือ ตกมา จากศพขึ้นได้แต่ตัวเราขึ้นไม่ทัน ซึ่งเมื่อเรากดรับของเราก็จะได้กล่อง เราจะได้หีบมานะครับเพราะเรายังไม่ได้ปลดล็อกด่านมานั้นมาเลยนะครับ โอเคนะครับเนี่ย ถ้าจะหาฉมวกเนี่ยก็ต้องสุ่มนะ 0.5.5% โอ้โห กว่าจะได้เนี่ยตาลายแน่นอน ทุบเป็นดาวนะครับ อันนี้คือกล่องของขวัญนะครับ กล่องของขวัญ แต่นี่คือไอเทมนะครับ
ดูเหมือนว่ามูราจะหลงเสน่ห์
ชึบ
ต่อมามูราต้องไปทำงานแทนพ่อชั่วคราวเนื่องจากพ่อขาหักต้องพักรักษาตัวหลายสัปดาห์และด้วยบ้านที่เล็กมากๆทำให้มูราได้ยินทุกอย่างที่พ่อแม่ทะเลาะกันซึ่งพวกเขาก็ทะเลาะกันเรื่องที่มูราจะไปทำงานโดยแม่ไม่อยากให้ไปเพราะมันจะกระทบต่อการเรียนซึ่งเธอก็หวังกับอนาคตของมูราไว้มากต่างจากพ่อที่ไม่ต้องการให้ลูกฝันเกินตัวพ่อเห็นว่าเป็นโอกาสดีด้วยซ้ำถ้าคุณนายชอบการขับรถของมูราและจ้างข่าว
ชึบ ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตกแต่งต้นคริสต์มาสก่อนดีกว่าเฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอมนุษย์ขนมปังขิง ผมควรทำไงดีแล้วมันขยับได้ด้วย
ว่ามูราจะออกไปร้องด้านมูราก็ไม่รู้จะทำยังไง
โอ้ my god guys ฉันควรทำไงดี
เชชอบเนื้อร้อง
เดี๋ยวเราหาทางฆ่ามันทิ้งนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นโอ้ my god guys เดี๋ยวผมไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลยโอ้ หงเศร้า ฮุบไปฆ่ามันดิ แกต้องตายเจ้ามนุษย์ขนมปังขิง แกขิงคนอื่นใช่ไหมฉันฆ่าแก
เมื่อแต่งเสร็จเขาก็รีบเอาไปให้เชและเพื่อนลองฟังดูพอพวกเขาได้ฟังเชก็สนุกมากจนอยากจะ
เฮ้ย เฮ้ยผมฆ่ามัน ว้าว โอ้ my god
คนอื่นฟัง
ฆ่ามันได้ด้วยแฮะ
หลังจากนั้นมูราดก็เตรียมตัวฝึกร้อง และเรียนรู้เพลงเพิ่มเติม
นี่คือต้นคริสต์มาสของผม
ทางด้านเชก็หาสตูดิโอเล็กๆให้
<laughs>
ซึ่งในวันอัดเสียงซาฟีน่าก็ได้มาให้กำลังใจด้วย
โอ้โหย
พวกเขาทำงานได้อย่างราบรื่น
ต้นคริสต์มาสของฉัน
มูราดก็ร้องได้ดีมากเนื้อเพลงที่เขาแต่งก็จะบอกถึงความแตกต่างระหว่างชนชั้นฐานะ แม้ว่าจะอยู่ใกล้ชิดกัน แต่ก็มีช่องว่างระหว่างพวกเขา หลังจากอัดเสียงเสร็จก็มาถึงขั้นตอนการ
เราต้องตามล่าขนมปังขิง
แต่มูราดก็ยังไม่มี AKA แฟนของเชเลยตั้งให้ว่า
ฮึบ ขนมปังขิงมันอยู่นี่ครับ
เพราะเขาชอบ
แกงน้ำขิงเป็นอาวุธ
ชื่อนี้ จากนั้นเพลงของมูราดก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ มีคนชอบหยิบมาท่องฟังจำนวนมาก มูราดอยากทำเพลงต่อ
ตายซะ
แต่เขาก็จำเป็นที่จะต้องเรียนให้จบซะก่อน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ฮึบฮ่าฮ่ามันตายไปแล้วนะครับหนึ่งตัว
นี้มูราดก็ลงแข่ง
ตายไปแล้วสองตัวครับ
เพลงซะจนไม่มีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่น รวมถึงการอ่านหนังสือสอบด้วย หลังจากที่ลงคลิปเพลงไปได้สักพัก พวกเขาก็มาอ่านคอมเมนต์กัน
อ่าฮ่าตายแล้ว
แฟนคลับช่องสกายมาเมนว่าทำนองเพลงห่วยมาก เชเลยเมนโต้ตอบเป็นบทแรป
ฮึบ
แต่สกายก็เมนตอบมาเป็นแรปเช่นกัน
ตายแล้วนะครับมนุษย์ขนมปังขิง
ถึงกับอึ้งไปเลย ว่าเขาไม่ยอมแพ้ ท้าให้สกายส่งทำนองที่
เราฆ่ามันได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ
ในคืนวันหนึ่งเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเมียสองของพ่อดันไปเปิดเพลงของมูราด และด้วยความไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไร เธอจึงเอาไปให้สามีดู หลังจากนั้นมูราดก็โดนพ่อตบและดุด่า พอแม่จะเข้ามาช่วยพูดก็ถูกพ่อห้ามไว้
ฮึบ
ประมาณว่าแกเป็นผู้หญิงไม่มีสิทธิ์พูด ฉันเป็นผู้ชายหาเงินเข้าบ้าน
เออ
ซึ่งพ่อก็โมโหที่มูราดเอาเวลาไปทำเรื่องไร้สาระ
ชึบ
ทำเพลงขยะจนไม่สมใจเรียน
ฮึบ
ให้สมกับที่เขาหาเงินมาให้ ถึงแม้ว่าพ่อจะสั่งห้ามไม่ให้ไปทำเพลงอีก แต่มูราดก็ไม่สามารถทิ้งสิ่งที่เขารักได้
ชึบ จ้า
กายตามที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้
โอเค
มูราดและเชก็แปลกใจมากที่สกายเป็นผู้หญิง
มี
แถมยังเรียนจบดนตรีจากอเมริกา
เดี๋ยวเราจะต้องหา
ยิ่งไปกว่านั้นคือเธอสนใจที่จะร่วมทำเพลง โดยเธอจะเป็นโปรดิวเซอร์และออกให้ทั้ง
มีคุกกี้นะครับเป็นล้อคุกกี้
เมื่อได้รับข้อเสนอดีๆจนเกินกว่าที่พวกเขาคาดฝัน ทั้งคู่ก็ถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออกจนสกายถามว่าเมื่องานติดสัญญากับค่าย
ชึบ เดี๋ยวเรามา
หรอ มูราดและเชหันไปมองหน้ากัน
ไอ้นี่กันนะครับ
แล้วก็ขำออกมา
มาหาแจ็คแพ็ค
มูราดเสียใจมากๆที่ไปบอกข่าวดีกับซาฟีน่า
คือ
แต่พอเธอมารู้ว่าคนที่จะมาทำเพลงด้วยเป็นสาวสวยบ้านรวย การอ่านหนังสือสอบด้วย หลังตอบมาเป็นแรปเช่นกันทำเอา
ฮ่า อันเชื่อ
นิดนึงเรื่องไม่คาดฝันก็เกิด
ฮ่า
ซึ่งพ่อก็โมโห ดนตรี มูราด
มานะครับเดี๋ยวเรา
มาก บอกข่าวดีกับ
ตามล่ามนุษย์ขนมปังขิง
แต่พอ คนที่จะมาทำเพลงด้วยเป็นสาวสวยบ้านรวยซาฟีน่าก็หึงหวงไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ถึงแม้ โมราจะบอกว่าแกทำเพลง อยากให้เขาร่วมงานนี้ด้วย
ฮึ
โมราก็ยังคงเจอปัญหาเดิมๆในชีวิต
ฮ่าฮ่า
อาจจะต้องแยกเลิกกัน
อึ
เพื่อเพลงให้จบ
ชึบ
พ่อของเขาทะเลาะกันกับแม่หนักขึ้นเรื่อยๆ
ฮึบมาแล้ว
ง่ายก็เหลือแม่นอนคนเดียว ในขณะที่เมียสองของพ่อนอนบนเตียงในที่ที่แม่เคยนอน แต่ก็ยังดีที่เขามีซาฟิน่าและเพลงช่วยเยียวยาหัวใจที่บอบช้ำ
ฮึบ
หลังจากเรียนจบ
ฮึบเราจะต้อง
เขียนเพลง
ตามล่าหามนุษย์ขนมปังขิง
กายช่วยทำเพลงขึ้นมาจนในที่สุดเพลงก็เสร็จแล้วก็ได้ถ่าย MV
ฮะ
เขาก็เลือก
มนุษย์ขนมปังขิงงั้นเหรอ
การถ่ายทำ
อาจจะไว้ไม่ได้
อีกทั้งยังสร้างความฮือฮาให้คนในสลัมมาก
ฮึบมานี่เลยเจ้ามนุษย์ขนมปัง
รู้จัก
แกคุดตายไม่อยู่บนโลกนี้ซะไม่อยู่ เฮ้อตายแล้วนะครับเขาตายแล้ว มานี่เลยแกเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่าห้ามออกมาเดินเล่น คือมันตายแล้วนะครับฟันบ้านได้ไหม อ๋อฟันไม่ได้นะครับฟันได้แค่มนุษย์ขนมปัง เนาะ
สกายไปส่ง
นี่มันคนนี่นะ
เธอก็มาสูบบุหรี่พูดคุยกับโมราในห้องส่วนตัว
อ๊บ
ทันใดนั้น
มันนี่ซะ แกคือคนทรยศ ชึบ ตรงนั้นมีอีกไหมครับ เราต้องฆ่ามนุษย์ขนมปังขิงนะครับ อ๊บ ฮะทำอะไรอ่ะ จุดสีแดง อย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็มีคน
หรือเปล่า โมราก็บอกแค่ว่าอยู่แถวๆนี้แหละ หลังจากที่เพลง
ตายซะ แก
ทำความเป็นกังวลโมราอยู่ตลอดเวลา
ชุบ
สกายก็เอา
ฮ่าฮ่าตายแล้วนะครับ
ซาฟีน่ารู้ด้วย แต่สีหน้าของเธอก็ยังไม่รีบเดินออกไปถามโมราว่าซาฟีน่าตอนที่เราออกไปเที่ยวคืนนั้นหรือเปล่า ทางด้านซาฟีน่าก็ตอบ
มันคืออะไร
ดูเหมือนว่าซาฟีน่าจะ
ฮึบนี่มนุษย์ขนมปังขิง แกมนุษย์ของเล่น งั้นเหรอฮึบคิดหรอว่าฉันจะยอมอ่ะ
ไป
ถ้ามันมี quest นี้ด้วยเหรอเดี๋ยว เรา reset นะครับ
ปกติพ่อแม่ของซาฟีน่าไว้ได้ หลังจากกลับมาที่บ้าน พ่อแม่ของเธอก็ได้ตำหนิและสั่งสอน ซาฟีน่าเลยบอกว่าเธอแค่อยากมีชีวิต
เฮ้ย quest ใหม่
อยากออกไปเที่ยวกับเพื่อน
ทำได้200
คบกับแฟนอย่างเปิดเผย
โอ้ยกว่า
และทำความ
ตรงนั้นมันหมู่บ้าน
แต่สุดท้ายแม่
เดี๋ยวเราจะต้องวางอาวุธนะครับที่เท่าที่เราจะมีนะครับ วางอาวุธ อยู่ไหนอาวุธ มา เรามีดาบ เชื่อ ฉันพร้อมที่จะสู้แล้ว
กดไลค์กดไลค์ กดไลค์แชร์แชร์ เอาปืนเลย
ชึบมันนี่ซะ เฮ้ยมันฆ่ากันอย่างนี้เลยเหรอ ชึบวิธีง่ายมาก อุ้ยฟันทีเดียวตายเลย
มา ใครได้ตัว แล้วพี่เขาก่อน
เฮ้ยโอ้ยมันยิง เจ็บมากนะ
เดี๋ยวเขาไปเล่นด้วยแล้ว
เฮ้ยมันเจ็บ บอกไม่ฟังเลยนะลูก บอกไม่
เขาไปเล่นด้วย ทำไม เขาไปเล่นด้วยรอก่อน
โอ้
รอก่อนนี้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเขาไปเล่นด้วยรอก่อน ที่เราไปแบบตัวเองแกล้ง
เฮ้ยจะตาย โอ้ my god อูชินดีอยู่ผมตาย ผมต้องสร้างรากฐานก่อนเปล่าครับคุณผู้ชม อ๋อผมรู้วิธีแล้วคือเราต้องสร้างรากฐานก่อนนะครับรากฐาน ก่อนที่จะไปสู้กับมันนะครับ เพราะถ้าเราสู้กับมันแบบตรงๆไม่มีฐานอะ เราก็จะตายนะครับ มา หยิบใหม่ใช่ไหม เป็นของใหม่ ชึบ
พี่หนูขอเข้าเล่นหนูนี่ได้ปะ ไม่ชอบมันมาก
ฮึบมา เราเสกเรือได้เรือหนึ่งมา ฮึบแล้วก็เสกดาบ บ๊ายบายครับคุณผู้ชม